อู้ อ้าวแม่งพิมพ์มาว่า edit bitch ใส่ผมเฉยเลย Go go ทีละแม่งแชทด้วย
กูวิ่งบวกถือระเบิดเลยสัส
อ๋อ เป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์ยิงขากูทำไมเนี่ย
เจอ signature move ไปซะกูงงอะไรจะเล่นเล่นเก่งกระโดดนะสัส
ไอ้ที่ที่พูดไม่เคลียร์
กินนมดีกว่า
ตรงไหนอ่ะไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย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 จุดดีโดนกระทืบอยู่ เอ้ยทำไมไม่ reload อ่ะ
กูอยู่หนึ่งให้นะ
เอ้ยทีละ 496 ผมมันไม่โหลดอ่ะมันต้องทำไงวะ
โยนทิ้ง
โอเคน่าสนใจ
โยนทิ้งแม่กดตี แต่กดตีบางทีไม่หายโยนทิ้งหายกว่า
ผมโยนทิ้งแม่งเลยแบบ literally โยนไปเลยอ่ะไม่เอาไม่ต้องกลับมาหากูอีก ชั้น2ตึกตรงข้ามมีคนเอ้ยตึกดีก็มีคน
จะไปยากอะไร
โอ้ น่าจะชั้นข้างบน นั่นไงโอเคได้
ที่ขวาเล็งที่ซ้ายยิง
หลังแตก team leader ทีมนู้นเรียบร้อย ดับหนึ่ง บ้านเล็กเข้าไปป่าง่ายกว่าไหม
จัดให้จ้า ไอ้เหี้ยมีบอทอยู่ไหมอ่ะ cancel ไงวะ cancel ป่า
เรียบร้อย double kill
เล่นไว้เกมนี้
เหนื่อยแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน
นานดีเล่นอ่ะ
ไม่กูจะเปิดเพลงในเกมด้วยไง
ชั้น2มีแบบ ตาย
แหลกเท่านั้นไม่มีการ
เนี่ย
defense
Alternate Universe เยอรมันชนะสตาลินกราดเฮ้ยมีคนปาระเบิดใส่ผมปะ
ใช่
โอเค
ใครขับ Panzer Four อ่ะ
ผมเอง อย่านะ Stop what you are doing right now
เอาเอไม่ได้เหรอ
ทำอะไรวะ
ผมตามด้วยทีละ
มาเลย ไม่เกมมันกระตุกวะ
โอ้ควยเอ้ย
เออก็นี่ เอ้ยเหี้ยมันแหลกไอ้สัตว์เอ้ย
How much be ไอ้ซาระเบิด
กูยิงใส่แม่งแล้วกระสุนแม่งเลื่อนนะเหี้ยทหารสมัยก่อนเขาก็ต้องเจอกับการแหลกเป็นธรรมดานี่คือเรื่องจริงในสงคราม
โอ้ ผมทนผมจำได้เลยวันที่ปู่เล่าให้ผมฟังว่าตอนโดดวันดีเดย์แล้วปิงลุงขึ้นสูง ได้อยู่ ความสนุกเพิ่งเริ่มต้นขึ้น โอ้ยโดนยิงคอทำไมไม่ตายครับคุณอึดจัง มาเลยพวกนาซีระยำ
พวกนาซีระยะมันเข้าจุดมาแล้ว
โอ้ชิต
อุ้ย
มีเสียง MB40 ในตึก โอ้ยทำไมกูไม่แทงแล้ว fucking Nazi scum
พวกเราจะต้องไม่รอดแน่
โอเคผมแทงมันด้วยดาบใบปืนละไอเยอรมันอะ โอ้ yes เพี้ยหัวลั่น ได้อีกตัว แต่เนี่ยหัวลั่น โอเคเป็นศพ sniper เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะโดนยิงหัว โอเคตายละ หัวลั่นไปอีกหนึ่งฮีโร่ เรียบร้อยจอพับ
ไม่มีคนเล่น MG ป้อมอยู่
ตายแล้วผมฆ่ามาแล้ว โอเคตัวพับไป นั่งนิ่งเลยนะมึง ปึ๊บโดนยิงกำลังปาระเบิดเลยนะ โอ้ โอ้แล้วยิงกูทำไมเนี่ย
อุ๊ฟ อุ๊ฟ ยิงไข่
มีแต่เสียงอูรา อูรา
เวลาตามมาด้วยเสียงอุ๊ฟ ระเบิดได้ทันโลก
ไม่เป็นไร ขอกำลังเสริมด่วน
เข้ามาแล้ว
Yes swapping side ฮีโร่มายืนอะไรตรงนี้ครับ I need a hero อ้าวฮีโร่ทีมนู้นมาอยู่ตรงนี้อีกอะ
ให้เรายึดจุด A กลับก็ได้นี่ใช่ไหม
เออใช่
เฮ้ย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 
อิโตเลียเล
เฮ้ยโอ้ ใครแม่งแคมป์ตรงนั้นมานานแล้ววะฮะ มึงแคมป์เหรอ
อู้ อ้าวแม่งพิมพ์มาว่า eat it bitch ใส่ผมเฉยเลย ผมจะเอาปืนเข้าไปทุบหัวมัน โอเคแล้วเห็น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 แล้วกำลังไปกำลังไป เมื่อกี้คุณว่าอะไรผมนะครับคุณว่าผมปาปาชาชิดช็อตใช่ไหมครับ
ไปมันกดสั่งอยู่กดสั่ง
<laughs> ปาปาชาชิดช็อต